ครับผมมาลองนะครับผมเป็น Digital AV Master นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นนะฮะนี่นะ เป็นของ Sony ครับ รุ่นเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะ นี่นะ นี่ครับรุ่นนะฮะเป็นนะฮะ โมเดล TA-AV 9000 นะครับผมนี่นะฮะ ฟังเพลงเสียงดีมากนะครับ มีลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ ตอนนี้ลองเป็นอนาล็อกนะฮะนี่ครับปรับ อันนี้ optical ผมก็ต่อไว้นะฮะเป็นดิจิตอล coax นะฮะนี่ถอดรหัสนะฮะ นี่นะฮะเสียงดีมากนะฮะ อันนี้ speaker ตอนนี้ต่อ speaker A นะฮะ นี่นะฮะ ลำโพงที่ใช้ลองเป็น Procella ครับ P5 คู่นี้นะฮะขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับร้านไลน์เฟซบุ๊กนะฮะร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูลูกเล่นครับ นี้ปรับ balance ซ้ายขวานะฮะ นี่ฮะ balance ซ้ายขวา นี่นะครับ อันนี้ treble ครับเสียงแหลมเอามากกับน้อยลูกค้าปรับได้เลยนะฮะ อันนี้เบสครับ นี่ฮะ อันนี้ optical ครับผม อันนี้ coaxial นะครับ นี่นะฮะใช้งานได้หมด อันนี้ muting ครับ-20 เดซิเบลนะฮะ dimmer ครับพักหน้าจอได้นะครับ เปลี่ยน input ได้นะฮะตอนนี้ต่อ VDP CD นะฮะ แล้วก็ Analog นะฮะ Optical Coax ใช้ได้หมดเลยนะครับดิจิตอล สภาพสวยนะครับผม โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณมากครับ